สวัสดีครับ วิถีอยู่วิถีกิน by บ่าวสานครับ นำเสนอ ตำผ้าขี้ริ้วครับตำสะใบายนางหรือที่สำคัญมื้อนี้มี ปลาแซลมอนบ่เคยกินจักเทื่อครับปลาแซลมอนเป็นจั่งใดบุ
นี่ละจะได้กินไหมเนี่ย
เออ มื้อนี้มีแขกพิเศษครับ
อืม
สอปลาท่องโกครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
อืม
เอาบ่เสียเวลา ซิมมึงเคยกินจักเทื่อ
ว่า
เออ ลองมึงลองมึงเอาเอาลองมึง
เออ
ลองมึงเอา เอาไหนก่อนก็เอาเด้อ มื้อนี้ วิธีอยู่วิธีกิน by บ่าวสานครับ
โอ้ย
เขาเอิ้นปลาขี้ริ้วเอาอย่าปลาขี้ริ้วก่อนนะ
อันนี้โลละสี่ร้อยบ่
เออมัน มันน่าพี่น้องมันจะเป็นไง
ลองชิมคนละอย่างรส
อืม อืม
อืม
กรอบ อืม
นี่ลองชิมดูกันนะ อืม โอ้ หินขึ้นหินขึ้นดังเลยบัดนะ
เป็นไง เป็นไง
อืม ร้านบ่มีอ่ะอืม
อืม
อืม
ลองอ่ะป้าเดี๋ยวก่อนนะ
ปลาแซลมอน
โอ้เบิ่งก่อนนะ
อืม
เคยกินจักเทื่อครับพี่น้อง
อืม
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 เนื้องามๆครับ แต่ว่าใส่กับ น้ำจิ้ม เป็นวาซาบิบ่ จิ้มค่อยๆเนาะ อืมหวานหวาน
โอ้มันนี่มาเล่นน้ำลาบปากตัวนะ อืม
หวาน อ๋ออืม
เดี๋ยวกินมึงก็จะมาพากินอยู่เนี่ย
หวาน
อืม
หวาน
เอาหวานนะมันเป็นเหรียญตำสบายหนังอ่ะ
ปลาแซลมอน ปลาขี้ริ้ว
ว้าวว้า
อ๋อกินเลยเด้อน้ำลำไยก็ได้
อืม
โบ
อืม
อากาศร้อนครับ
อืม
วันนี้ อืม อืม อืมกรอบ มันก็ต้อง
น้ำไหลไปได้แค่ว่าดี
อืม
อืม
กรอบอยู่
อืม
อืม
อืมน้ำมือ
อืม
อืม
โอ้
อืม
อืม ขอซ่อนขอซ่อนเลย ขอซ่อนเนี่ย
มือสดน้ำบ่
อืมลืม
อืม น้ำเป้าอะไรอ่ะ
อืม อืม
ช่างกับมากันเดียวที่ปันของมัน
อืม โอ้สองคันสองคัน
ปันของมันรับเชิญเนาะ อืม เห็นเขากัดแต่บักแจนี่หรอ เออ เออ มันได้โซจะจะบักแจงใช่อยู่นี่เออมันรถแขนนะบ่ยังหรอก
เมื่อเมื่อ แขกรับเชิญครับ
น่ะ
ไอ้สายไอ้หักครับผม
อืม
เสื้อปลาต้องโกครับ
ว่า จะ
ฉายานี่แหละครับสอกินเกี้ยง
อืม มื้ออื่นจะขายเก่าแล้วบางกูก็ได้พอดี
อืม อืม อืม
อันนี้เสียเฮ็ดให้มันตอนไงคนว่า
อืม
ฮะ
อืม
ว่า
ไม่ยังอ่ะนุ่มๆนี่
โอ้โหวะ
กินได้บ่ฮะ
ไหน
บ่ ขอบคุณครับพี่น้อง
ความหอมป้อม
อืม ซื้อมาครับหาบ่เป็นปลากระไรแซลมอนจักไปหาอยู่ไส จักไปหาว่านแห่ใส่กระไร
ว่า
อืม อืม อืมหวาน หวานสมชื่อนี่ครับใช้ขออนุญาตใช้มือนะลองไว้ อืม อืม อันนี้เป็นแครอท
ไม่ขายจะกินไม่ได้ว่าหรอก
อืม อากาศร้อนครับ กินน้ำลำไยหวานๆ
อืม
เย็น จะมาขนาดใช้มืออืม อืม
ใช่เพราะว่า ไปมาจากญี่ปุ่น
อืม
เพราะว่ามาหาลงมาเมืองไทย
ว่า
เลย
ว่าญี่ปุ่นด้วยนะ
ฮะ
ว่าญี่ปุ่นเนาะ
ญี่ปุ่น อืมอืม
<laughs>
อืม อืมได้เหตุการณ์
อืม อืม ขอโทษมันแซ่บแบบ
ฮะนอกง่ายก็แซ่บอ่ะ
อืมมันเอา เขาไม่ให้กินดิบเออไม่ให้กินสุก
โอ้สมพอแล้วนะ
ครั้งแรกเลยนะครับพี่น้องเอ้ย
เขาเขาบอกว่าให้ มากินอันปลาแซลมอนเหมือนกัน
อืม
กะ
มันหวาน
กะไปใส่หม้อในย่างเขาแหละ
บ่
อืม
โอ้
แล้วเขาว่าให้กินดิบมันคืออย่างนี้คือเฮ้ยมันกล้ากินเลย
มาคุ้มค่านะครับ
ก็เลย กินดิบลองมึง
โอ้หวานเด้อห้วานเด้อ
โอ ว่ะ
หวาน
บ่บ่บ่ไปใกล้ไฟเลยไปเนี่ยให้กินดิบละ
เมื่อกี้ไปว่านเลาะห้วยอยู่ที่มีบ่ครับปลาแซลมอน
<laughs>
<laughs> โอ้ ขอบคุณครับใหญ่ๆครับเฮ็ดอันนี้เป็นผู้
อืม
เฮ็ดให้ครับนี่ ตำผ้าขี้ริ้วนะครับ นี่
เข้ากล้องบนละพม่า
อืม อืม
อืม รู้สึกชอบกวนบ่
อืม อืม อืม
อืม
นะมันจุดต้นน้ำ
เออ โอ้
อืม อืม
โอ้คือสดปั่นต้มปลาฮะ
โอ้ครับครับ
น้ำเนาะ <laughs>
โอ้สวรรค์สวรรค์ที่เรีย
อืม มาสดร้อน
สวรรค์สวรรค์
อืมมันจะกินตอนเนาะ
นวล
อืม
อืม นัว อืมอืม
เอาไหนอืม
อืม
อืม มันมันกินมันกินปลาก้อนอันน้ำอะไรเงี้ยไม่ใช่เลย
มันหวาน
อืม
ป้าโอ้กินครั้งแรกครับพี่น้อง
อืม
หวานอีหลีเด้อ โอ้
อืม
อืม อืม
แกงใช่
อืม อืม นี่ป่ะ
อืม
โอ้โห น้ำน้อยเลย
อืมสดบ้าน นั่นน่ะมันต้มปลา
อืม
อืม
มาแล้วครับโอ้ขอบคุณยังไง
ต้นไม้จับ
อันนี้ม้วนไหนหินเด้อเด้อ หมากสตอ
อืม
เม็ดสตอ
อืม
โอ้ครับ อืม อืมแซ่บดีแล้วเนาะ
อืม อืม
แซ่บ
เฮ้ยลงมาเฮ้ยอยู่จะมาหันอืมมันคือแข็งนี่ฮะ
หาบ่ได้เนาะหาบ่เป็นก็แพงเนาะ อืม จากอยู่ไส ญี่ปุ่นบ่ อืม อืม
เออ
ฝนนี่ตกบ่เนาะฝนนี่ก็เลย
บ่ตกหรอกบ่มีเมฆ
ว่า
มันจะแดด
การฮ้อนแล้วโอ้คำยังไงแล้วขออยากคำโอ้ได้พี่น้องเด้อกรอบๆ อืม
อืม อืมหาแต่ยำเด้อ
อืม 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 โอ้ส่งกับ อากาศร้อนๆเนี่ยเดี๋ยวต้องมากินจังซี่ล่ะครับ หน่อย ฝากไว้เด้อพี่น้องเลย วิถีอยู่วิถีกินบายบ่าวสาน
อืม
ครับมี การอยู่การกินนี่แหละครับหลักๆเมื่อใด มีเวลาผมก็สิเฮ็ดเรื่องของตำนาน โบราณ ตำนานเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ
อืม
อืมลมมาแล้ว เย็นดีอยู่
อืม เพราะว่าผิวดิ ลมเลยมา
ฮะ
อ้าว
ผิวอารมณ์ได้ป่ะ
อืม
ยามหน้าแล้งครับออกไปทงไร่ทงนาก็ผิวเอาผิวปาก
อืม
มารถได้ล่ะลมก็ได้ เดี๋ยวผิวไหลบ่ได้เด้อลมหอกกุดมายังไงเด้อ
อืม แต่ว่าลมกับไฟมันเลยบอกกัน
อืม ฮะ
ถ้ามัน ถ้ามันไฟมาให้ลมมามันสิมาบอก
อืมไฟกับลมเป็นหมู่กัน
อืม
คันไฟมานี่ลมต้องมาแล้ว
อืมต้องมาเลย
อืม อืม
หากลูกปั๊บมันต้องมาปุ๊บเลย
อืม
แม่นี่เลย
มันก็เลยลามดิ
อืมแล้วนี่ละ
มาเด้อ โอ้ยผมที่บอกว่าปลาแซลมอนครั้งแรก
อืม
อืม อืม อืม
โอ้ยหาเมื่อหา
บ่ขาวเนาะ
บ่ขาวมันจะข้างที่ว่าที่ย่านบ่เนาะ
อืม
เห็นที่บ้านไม่เจอมันนะ เลี้ยงจริงๆเขาพากันกินดิบโอ้ยบ่กล้ากินหรอกเรา มากินแล้วบ่เอาไปใกล้ไฟเลย
ขาว บ่ขาว
อืม
หวาน
หัว
<laughs> โอ้
ลืมมันวัสดุเนาะ
<laughs> บ่ตัดดอก <laughs>
<laughs>
โอ้นี่แหละนี่แหละกินหม่องวาซาบิ
เออ
<laughs>
โอ
อืม้เนาะ
อืม
โอ้
แล้ว
เออ
ลืมข่าวเนาะ
เออวาซาบิ
เออ
อืม ผักกาดหิน ผักกาดหินญี่ปุ่น วางซั่นแหละ ค่อยๆจิ้มละ
โอ้ ห้าโมงตัวบอก
โอ้หมากสตอกระแซ่บเนาะ
อืม
สมัครวาซาบิครับพี่น้องเมื่อกี้นะ กลับมาไหมครับ
<laughs> เออ
อืม สมัคร พากันสมัคร โอ้ยเอา เอา โอ้ยเข้าเนี่ยเพิ่มวาซาบิอีกครับเมื่อกี้นะ
อืม
มันอยากสมัครนี่อะไร
มันจะมากหน่อยพูดบ่
อืมสมัครหน่อยพุ่น มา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  ผ้าขี้ริ้วยำตำผ้าขี้ริ้วกระแซบเพราะตำผ้าขี้ริ้ว ตำแบบบ้านๆเขาเลยครับ
สิได้ซื้อผ้าขี้ริ้วตัวมาตำ
อืม บ่อยู่แล้วต่างกันหรอกว่า
<laughs>
เดี๋ยวเอิ้นหยังบ่ตามกีบๆก็แม่น สบายหนังก็แม่น
ผ้าขี้ริ้วกับแม่น
อืม
โอ้ตอนใหญ่บ่ว่า
คำไงรถคำไงรถ
มันจะได้สดพร้อมว่าพุ่นล่ะ
เออนะ คำไงไงคำไง
ยำได้เออยำได้เป็นชั่วโมงพุ่นล่ะ
อืม เอา เออ เพิ่มน้ำกระเทียมดองนิดหน่อย นะมันก็นะ
อืม
ปรากฏว่าเข้ากันไม่เบิดนะครับแนวไหนก็ได้ อืมนุ่ม
อืม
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 คุณ โอ้ ระวังระบาดนะข้าวก็อีก
ฮะ
วาซาบิอ่ะ
อืม
เพราะว่าใส่เพิ่ม
เพิ่มอีก
เพิ่มอีก อืม อ่ะฝากพี่ตอนน้อง เนาะ อืมอืม อืม
โอ้
เดี๋ยวที่เฮ็ดไก่บ้านนอกไก่บ้านไก่บ้านไก่ทงหานา ไอ้ ตำ กระเทียม ใส่กับปลาแดก
อืม
ปลาแดกปลาร้าทาไก่ทาปลาแดกเป็นย่างปิ้งกินครับ เป็นขาเป็นขาขึ้นอย่างกิน แล้วก็ ใส่พริกผงพริกผงจังหน่อยทาให้มันแดงๆหน่อยครับเดี๋ยวที่รอบหน้าครับเฮ็ดให้กินแน่นอนก็คือเฮ็ดให้เบิ่งแน่นอนครับก็คือ ไก่บ้าน ทาปลาร้าทาปลาแดก
อืม
อืมครับผม ครับ ที่กินคือนั่งกินนี่นะครับโอ้คิดอยากอยู่ ครับผมกับไอ้ชายครับสอปลาตั้งโกครับ กับบ่าวสานครับ ขอลาไปก่อนนะครับเนาะมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ